สวัสดีครับผมนะครับ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม FC ตา ส.นำโชคครับ พ้อกันอีกแล้ว บ่ต้องบอกกับฮู้จักว่าซั่นแม่ใหญ่ว่า <laughs> มาแล้วมาแท้ว่าซั่น ไม่หลีครับผม หลังจากหวยลาวพัฒนาออก วันจันทร์ออกพ้อกันครับผม มื้อนี้ผมไล่ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เพราะว่า มันเฮามีเวลามาเบิ่งมา คำนวณนำกันมันหน่อย ผมก็ต้องฟ้าวเฮ็ดออกมา เพื่อว่าให้ FC ตา ส.หรือ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผมเอา เลขตา ส.นี่ ไปคำนวณกับคนอื่น ไปคำนวณกับเลขเจ้าของนะครับ ผมก็เลย ต้องฟ้าวเฮ็ดออกมาขณะนี้ก็แค่มีเวลาแค่ มื้อหนึ่ง แต่ก็มื้อรุ่นก็ยังเบิ่งได้คือ หลังจากวันจันทร์อังคารวันพุธตอนวันเราก็ยังมีเวลาไปคำนวณอยู่นะครับ ใส่คำว่ามีเวลา2 มื้อซะ2 มื้อ คืนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าฮอดยามมื้อคืนของวันพุธมันก็ออกแล้วครับผมนะ ก็ดีใจนำเด้อครับหลายๆคนนะครับผมเนี่ย สำหรับหวยตา ส.นำโชคที่บอกไป ก็วันที่13วันจันทร์ที่13ครับผม เฮาให้จับคู่เฮาให้ตัวเด่นไปนะครับมี2มี7มี8เห็นบ่มันเข้า7 8ทั้ง7ทั้ง8ครับ แล้วก็มานำกันสำเร็จบัดนี้ นะครับผมมานำกัน แต่เราจับคู่ให้7 8นะครับมันออกตัวกลับด้วยครับ8 7ถือคือเก่าสรุปแล้ว ถือคือเก่าเนาะ ล่าง4ตัวนะครับ8 7ส่วน บน4ตัวจะเป็น33นะครับผม เลขเบิ้ลสนั่นหวั่นไหวครับผม ส่วนล่าง6ตัวนะครับยัง99อีก มือนี้มันเป็นมือ เขาว่าก็ว่าอยู่ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขเพราะมันเป็นวันพระด้วยนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับหวยลาวให้ละหวยลาวพัฒนานี่ให้ระวังวันพระนี่มันอาจจะเบิ้ล แต่มันก็ไม่ใช่เป็นทุกวันไปนะครับผม ก็ดีหลายคนอยู่ครับถืกนะ หลายๆคนก็ต้องรู้ว่าการซื้อหวยเป็นยังไงต้องมีตัวกลับด้วยใช่ไหมครับ โอเคถูกแน่นอนนะครับผมดีใจนำเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผมสิบ่ได้จมให้ผมตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่ทันผิดจักงวดดอกผมนะครับ มันจักงวดละบุแต่ว่าหังบ่ทันผิดจักงวดเท่าละเดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่งว่า มันสิถูกจักงวดให้มันหลุดซะก่อนนะครับ ผมก็จังสิไล่ว่าถืกจักงวดแล้วก็มันหลุดจักงวดนะครับผมเด้อ ครับดีใจนำคุณพ่อคุณแม่ถือ5 บาท10 บาทก็ดีครับผมถือเลขถือหวยนี่เนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ดีใจนำครับผมบอกแล้วว่าเลขวิ่งเลขแล่นผมนะมันบ่พลาด เข้า2ตัวอีกมานำกันพร้อมกอดข้อกัน แต่เราบอก78ไปครับ มันออก87ครับถือคือเก่านะครับ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ครับดีใจนำดีใจนำครับคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันล่ะครับกดติดตามให้แน่ หาไปให้ลูกให้หลานพวกเพิ่นที่มัก เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม วาสนาคนมันบ่คือกันนะครับมันบ่เท่ากันนะครับ บางคนก็ ซื้อหวยถือดีดีครับบางคนซื้อเมื่อปีเมื่อศาสตร์ก็บ่ถือมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่วาสนา บางคนฝันตัวเดียวมา เวลาไปซื้อก็ถูกจ้อยนะครับ บางคนซื้อเป็นหน้ากระดานก็บ่ถืออันนี้คือวาสนา คือบางทีโชคเฮาดวงเฮาอาจสิบ่ทันมานะครับผม พอมาพ่อ ตาสอนนำโชคนี่มาซื้อนำตาสอนนำโชคถือซ้ำจังซี่ก็มีครับ ดวงอาจสิสมพงษ์กันครับผมเนาะ ยินดีครับยินดีนำครับถึงหน่อยถึงหลายดีเมื่อถือหวยนะครับผมอย่าลืมว่าทีมงานตาสอนนำโชคให้ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม พิจารณาเบิ่งนะครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกสิ่งอย่างครับ นี่หวยมีเขามีหลุดครับผมเฮา ที่มันตาสอนนำโชคก็บอกหลายเทื่อแล้วบ่รู้จักดอกครับว่า มันจะสิออกตัวใดครับผม คันรู้จักออกก็ ให้ไปตัวเดียวขอรอ หรือสองตัวขอรอล่างบนนำมันหลดจังซี่ <laughs> โอ้ถ้าทำนี่ก็ดีแล้วล่ะครับผมถือมาตลอดนี่เอา จับ คู่กระเถือก ให้เลขวิ่งเลขแล่นกระเถือกให้ตัวเด่นมากครับผม เสียวจังไดอีกเนาะ นอกจากว่า สิบ่ซื้อนำตาสอนำโชคแค่นั้นเอง อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านยังไม่เชื่อใจตาสอนำโชคนะครับทีมงานตาสอนำโชคท่านก็กดติดตามไว้ครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนติดตามยังไว้แล้ว ดูเราไปนานๆก่อนก็ได้ค่อยซื้อนะครับ กดดูสูงวัดสูงวัดคำนวณเบิ่งครับ ว่าเลขตาสอเนี่ยมันเข้าแบบใดไปลักษณะใด แล้วก็จะคำนวณถือว่า เลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยตาสอนี่บ่ค่อยพลาด เพราะมันถือตัวเดียวทำนี่ครับถือเสียละ2ตัวบน <laughs> เราก็จับคู่ให้ถูกถือว่าถูกครับแต่มันเป็นตัวกลับเท่านั้นนะครับงวดนี้ขอบคุณครับผม ทีนี้มาพบกับ หวยลาวพัฒนาวันพุธที่15เดือน1 68บาท งวดไหมครับมือ คือผมไล่ก็บอกแล้วว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม ทีนี้มาดูตัวเด่นเราครับตัววิ่งเราให้3ให้1ให้7นะมี7ติดมาอีกคือเก่านะครับ มี3มี1มี7ครับผม นะครับอาจที่เบิ้ลอีกคือเก่านะบ่แน่นะครับ มี3มี1มีเหรอครับมี3มี1มี7ตัวให้ไหลมันครับผม เอาไว้จับใส่เลยครับอาจารย์ต่างๆนะครับอาจารย์ที่ท่านคุ้นเคย อาจารย์ที่แม่นๆนะครับเด้อผม อย่าลืมครับผมแนะนำนะครับ แล้วเราจับคู่ให้ครับผมเนี่ยจับคู่ให้ มี31 71 37 98 23 43 90 68 91 81 97 78เราเลขเบิ้ลมี00 11 33ยังมี77 88ผม <laughs> เลขเบิ้ลครับผมนะ ทีนี้จะมีตัวเราวงกลมให้ด้วยนะครับ วงกลมให้อีกเด้อป่านนี้ อย่าลืมตัววิ่งตัวแลนเข้าไว้นะครับเด้อ ตัวสำคัญเลยนะ ทีนี้มาดูเลขวงกลมให้เราวงกลมให้จะมี71 37 98 97เลขเบิ้ลมี2ตัวครับผมเราห้องวงกลมให้ครับ มี77 88ครับผม อย่าลืมที่จะสอบบอกไว้ละครับผมตัวเด่นตัววิ่งตัวแลนของ วันพุธที่15เดือน1 68มี3มี1มี7เด้อครับจำไว้นะครับ เขาไว้เบิ้งหลายๆเที่ยก็จับใส่อาจารย์อื่นก็ได้ครับผม หรือสิจับคู่ใส่กันกลับไปกลับมาก็แล้วแต่ผมว่าการจับใส่คนอื่นเนี่ยดีที่สุด บางทีมันอาจจะไม่จับคู่เข้ากันก็ได้มันไม่เหมือนงวดนี้นะครับ แต่มันอาจจะไปเข้ากับตัวอื่น บังเอิญตัวอื่นอาจจะ อยู่กับอาจารย์ของท่านหรืออยู่กับตัวท่านที่ คำนวณได้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ข้างบนก็มันก็จะบอกว่าเป็นหวยลาวพัฒนาวันจันทร์ที่13ครับผม เดือน1 68ออก9987 33เฮาให้เด่นไป2ไป7ไป8เฮาก็เลยจับคู่ให้78มันออก87ครับล่าง4ตัวนะครับผม เอา มันออกตัวกลับก็ถือคือเก่าตัวเนาะมันว่า <laughs> ขอให้ถือต่อขอให้จับถือตาสอครับ แม่ใหญ่ว่าซื้อถือแน่นอน บ่เอาตาสุยล่ะเราว่านะครับผม นี่ครับมีประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่ให้เด่นไป2ไป7ไป8เข้าทั้ง7ทั้ง8นะครับ เราก็กอดข้อกันมาทำแต่มันออก87เราให้78ไปนะครับ ถือคือเก่าไม่ใหญ่ เฮ้แล้วครับวังหนึ่งกันมวนกุ๊บมวนกันว่า เอาตามหวยลาวพัฒนาวันพุธที่15ครับทีนี้15เดือน1 68ครับ ตัวเด่นเราให้เด่นไปอีกก็มี3มี1มี7ย้ำอีกครั้งครับ มี3มี1มี7ครับผมเนี่ย ตัวสำคัญครับ อาจจะเข้า2ตัว3ตัวก็เลยกับโบแน่นอนสำหรับเด็กทีมงานตาสอนน้ำโชคครับผม ย้อนลงมาครับผมทีนี้ เราจับคู่ให้ครับ เราจับคู่ให้มี31 71 37 98 23 43 90 68 91 81 7 97 78เลขเบิร์นมี0011337788แล้วมาดูตัวที่เราวงกลมตัวเจาะตัวเน้นครับผมมัน มี71เด้อครับมี37 97 98ครับขออภัย97อยู่พี่ครับ97ก็มีครับผม เดี๋ยวตัววงกลมให้มีตัววงกลมตัวเบิ้ล รู้สึกจะมี7788นะครับผม ย้ำอีกครั้งครับตัววงกลมจะมี71 37 98 97 77 88ครับ มีซ้ำนี่แหละครับคุณพ่อคุณแม่ ครับคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเลขมีเขาไม่หลุดเด้อครับ เฮาบ่ว่ากันเกิดมันหลุดนะครับ แต่ว่าทีมงานตาสอนนั้นพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม สูตรนี้ก็ได้มาตรโดนแล้วครับทดลองใส่ทดลองซื้อมาตรโดนแล้ว ก็ว่ามันดีนะครับก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้ครับผม หลังจากหวยลาวพัฒนาวันที่15ออกแล้วเฮาก็พอกันอีกครับ อย่าลืมบอกตัววิ่งตัวแลนเฮาโดนเด้อครับเด้อให้เด่นไป3ไป1ไป7อย่าลืมครับผม ผีหน้าบึงเด้อครับเด้อ ขอรับความขอบคุณจากทีมงานตสนำโชคครับผม มีความสุขหลายๆเด้อครับผม ลำๆรวยๆตลอดปลอดภัยไปใส่มาใส่เด้อครับผม เดี๋ยวพอกันอีกครับ